Vivo เปิดตัว OriginOS ยกเครื่องดีไซน์ UI พร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆ เพียบเลยทีเดียว เตรียมอัปเกรดให้ในโทรศัพท์มือถือกว่า 30 รุ่น สื่อเกาหลีเปิดเผย Galaxy Z Fold 3 มาแน่ เดือนมิถุนายนปีหน้า แถมยังรองรับปากกา S Pen ส่วนซีรีส์ของ Galaxy Note อาจจะไม่มีอีกต่อไปแล้ว สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก็แวะชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำในทุกวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ หลายๆคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือของ Vivo อาจจะเตรียมเฮได้ เพราะว่ารูปแบบการใช้งานของคุณอาจจะมีการอัปเกรดใหม่ ดีไซน์แบบใหม่นะครับ รวมถึงฟีเจอร์ใหม่ๆ เพียบเลยทีเดียว Vivo เปิดตัวระบบปฏิบัติการตัวใหม่ OriginOS ที่ยังคงพัฒนาบนพื้นฐานของระบบ Android เช่นเดิม โดยคราวนี้จะมีการเข้ามาแทนที่ของระบบปฏิบัติการตัวเก่าอย่าง Funtouch OS นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่ามีการเปลี่ยนชื่อและก็ยกเครื่องใหม่ ก็ต้องมาพร้อมกับฟีเจอร์เด็ดๆเพียบเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับทาง Vivo ยังได้ระบุกำหนดการอัปเดต OS ในครั้งนี้กับโทรศัพท์มือถือของตัวเองกว่า 30 รุ่นอีกด้วย UI ดีไซน์ใหม่ หน้าตาของ UI OriginOS จะมีการจัดเรียงไอคอนแอปพลิเคชันต่างๆ ให้ชิดกว่าเดิม ซึ่ง Vivo บอกว่าการจัดเรียงแบบนี้จะทำให้มีความสะดวก และก็มีประสิทธิภาพในการใช้งานมากขึ้นกว่าการใช้ใน Funtouch OS นะครับ Widget และการแจ้งเตือน Nano Alert Widget แอปพลิเคชันต่างๆ บนหน้าจอได้มีการเพิ่มฟีเจอร์ Nano Alert เข้ามาให้ โดยจะมีการอัปเดตข้อมูลต่างๆ ของแอปพลิเคชันคอยแจ้งเตือนบน Widget ให้กับเรา โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มเข้าไปคอยเช็ค อย่างเช่นแอปพลิเคชันซื้อของออนไลน์ ก็จะมีการแจ้งเตือนว่าของกำลังจะมาถึงแอปพลิเคชันการจองตั๋วเครื่องบินก็จะมีการแจ้งเตือนว่าเวลาเข้าเดินทางเป็นต้นนะครับ และที่เจ๋งก็คือการแจ้งเตือนของตัว Widget เหล่านี้จะสามารถตั้งค่าให้โชว์เป็น Always on Display ได้ด้วย OriginOS ยังได้มีการเพิ่มฟีเจอร์การแจ้งเตือนภัยพิบัติต่างๆ มาให้ด้วยนะครับ โดยผู้ใช้งานเนี่ยจะได้รับการแจ้งเตือนพร้อมกับข้อมูลเมื่อมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้น อย่างเช่นแผ่นดินไหว ไฟป่าน้ำท่วมและโรคระบาด อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่สำคัญและน่าสนใจก็คือ Live Wallpaper ที่จะให้ภาพเคลื่อนไหวของอุณหภูมิตามข้อมูลจริงแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นความหนาแน่นของเมฆรูปร่างเมฆความเร็วลม แสงแดดเป็นต้น หรือถ้าใครมีรูปโปรดของตัวเองสำหรับใช้เป็น wallpaper อยู่แล้วก็สามารถเลือกแสดงได้ตามช่วงเวลาของวันได้ โดยจะใช้เอฟเฟกต์ของแสงเงาจากดวงอาทิตย์ตามเวลาจริง ซึ่งเพิ่มลูกเล่นให้ดูเป็นธรรมชาติ คล้ายๆกับการใช้งานในชีวิตจริงเลย ส่วนใครที่ชอบความสวยงามเป็นธรรมชาติก็จะมี Live Wallpaper เป็นรูปดอกไม้ที่เบ่งบานได้นะครับ และรูปภูเขาต่างๆ ก็มีให้ได้ใช้กันด้วย แถมควบคุมด้วยอุปกรณ์ IoT ในยุคของอุปกรณ์ภายในบ้านนะครับก็มีระบบอัจฉริยะต่างๆที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้และสามารถควบคุมได้ด้วย OriginOS ตัวนี้แหละครับสามารถควบคุมอุปกรณ์ต่างๆผ่านโทรศัพท์มือถือได้ไม่ว่าจะเป็นแอร์พัดลมทีวีอุปกรณ์เหล่านี้ที่รองรับก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งควบคุมได้ครับรายชื่อโทรศัพท์มือถือ Vivo ที่ได้รับการอัปเดต OriginOS ที่สามารถใช้งานได้ตั้งแต่เราซื้อมาเลยนะครับได้แก่ Vivo X Series รุ่นใหม่นะครับคาดว่าจะเป็น X60 Series แต่รุ่นที่จะได้อัปเดตภายในเดือนมกราคมปีหน้าก็จะเป็น Vivo Nex 3S Vivo X50 Pro Plus X50 Pro X50 S7 iQOO 5 Pro iQOO 5 iQOO 3 iQOO Pro iQOO iQOO Neo 3 และได้รับการอัปเกรดภายในเดือนกุมภาพันธ์ Vivo Nex 3 Vivo Nex 3 5G Vivo X 30 Pro Vivo X 30 iQOO Neo iQOO Neo 855 ช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2021 ปีหน้าได้แก่ Vivo X 27 Pro X 27 S6 S5 S1 Pro S1 Vivo Z6 Z5X Z5i Z5 iQOO Z1X iQOO Z1 Nex Duo Display Nex S Nex A สำหรับรายชื่อโทรศัพท์มือถือ Vivo ทางด้านบนจะได้รับการอัปเดต OriginOS ยังเป็นเพียงแค่รายชื่อของรุ่นที่วางจำหน่ายในจีนเท่านั้นนะครับ ส่วนรุ่น Global ที่วางจำหน่ายทั่วโลกจะต้องรออัปเดตข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจและนำมาฝากกันเนาะสำหรับแฟนๆ Vivo นะครับ คราวนี้มาดูอีกข่าวหนึ่งบ้างเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Galaxy Z Fold เอาเข้าจริงนะครับข่าวลือของ Samsung ที่มีการยุบ Galaxy Note Series ทิ้งไปเนี่ยก็เหมือนจะเข้มข้นมากขึ้นนะครับเพราะว่าอนาคตเขาจะผลิตโทรศัพท์มือถือของ Samsung ตระกูล S Series ที่รองรับปากกา S Pen ได้ด้วยและปากกา S Pen ก็ทำให้สามารถซื้อได้ต่างหากแล้วก็พัฒนาการมากขึ้นกว่าเดิมด้วยล่าสุดก็มีข่าวลือเพิ่มเติมนะครับว่าโทรศัพท์มือถือจอพับได้อย่าง Galaxy Z Fold 3 ที่มาแน่ๆในปีหน้าเนี่ยจะสามารถใช้งาน S Pen ได้ด้วยแล้วก็มีแถมมาให้นะครับสื่อต่างประเทศสัญชาติเกาหลีได้มีการออกมาเปิดเผยว่า Samsung จะได้เริ่มขั้นตอนการผลิต Galaxy Z Fold 3 แล้วโดยจะมาพร้อมเปิดตัวในช่วงเดือนมิถุนายนของปีหน้าที่จะมาถึงในครั้งนี้ซึ่ง Galaxy Z Fold 3 จะมาพร้อมกับกล้องเซลฟี่ซ่อนใต้หน้าจอที่เรียกว่า Under Display Camera อีกทั้งยังจะถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานร่วมกับปากกา S Pen ด้วย นอกจากนี้แหล่งข่าวเดียวกันเนี่ยก็มีรายงานว่า Galaxy Z Fold 3 จะมีช่องเสียบปากกา S Pen แยกต่างหากโดยเฉพาะเลยเหมือนกับ Galaxy Note Series ในทุกรุ่น และทำให้มีการคาดเดาว่า Samsung น่าจะแถมปากกา S Pen มาให้กับ Galaxy Z Fold 3 เลยโดยไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ Galaxy Note Series อาจจะถูกยุบไปจริงๆ ก็เป็นไปได้นะครับ เอาเป็น Z Fold มาเปิดแทนประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องรอรุ้นกันต่อไปนะครับ คิดว่าในปีหน้าเนี่ยคงจะมีข่าวมาเพิ่มเติมแน่นอนไว้มาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย